สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Believer สามหกเก้า ซึ่งคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์คนเกิด ราศีกุมและลัคนากุม สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจักรนี้แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษในเดือนกันยายนให้ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้ากันยายน วันที่สิบห้ากันยายนเป็นวันสุดท้ายครับ แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ก็จะราคาพิเศษ ลดให้ทุกคนที่แอดไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูกันครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์ดาวพฤหัสบดีโคจรย้ายราศีแล้วครับ จากราศีมิถุนภพเรือนปุตตะ ซึ่งซึ่งอยู่ในตำแหน่งของตรีโกณลัคนานะครับ ไม่ใช่ราศีเกิดนะ ลัคนา แล้วก็โคจรเข้าสู่ราศีกรกฎในเรือนภพอรินะครับ ซึ่งจะอยู่มุมอับของลัคนา แปลว่าไม่ถึงลัคนา แต่ดาวพฤหัสบดีไปตกเรือนอริก็จะต้องมีตำแหน่งที่เสีย แต่มันจะมีวิธีการแก้ไขหรือมีเรื่องดีไหมหรืออะไรยังไง เดี๋ยวเราติดตามรับฟังกันสำหรับคนราศีกุมลัคนากุมนะครับ ซึ่งจะย้ายในวันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด คือเดือนหน้าต้นเดือนนะครับ อยู่จนถึงวันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฟังไม่ผิดครับ ตุลาถึงธันวา สองเดือนครึ่งเท่านั้นนะครับ อยู่ในเรือนอริเนาะ แล้วก็จะถอยหลังเข้าไปในราศีมิถุนเรือนปุตตะเหมือนเดิม ใน ยี่สิบสามธันวาคมหกแปดนะครับ แล้วก็จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎเนี่ยกลางปีหน้านะครับ มันจะย้ายไปย้ายมาอย่างนี้แหละครับ เป็นเรื่องปกติไม่ต้องงงเนาะ เพราะว่าดาวรายปีขึ้นไปมีการโคจรถอยหลัง มีการโคจรเดินหน้าอย่างรวดเร็วข้ามราศี นะครับ ดังนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติมันจะงงนิดนึงนะครับ คือเข้าใจว่างงแต่ว่าอย่าเพิ่งงง คือเข้าใจไปทีละสเต็ปเนาะ ยังไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะต้องเดินหน้าเดินหลังยังไง แต่เอาเป็นว่ารอบเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวจะอธิบาย ก็ฟังเขาเฉพาะเนื้อหาก็ได้ ไม่ต้องฟังวิชาการมากเพราะเดี๋ยวจะงงนะครับ เรามาดูกันสำหรับคนราศีกุมลัคนากุม จุดกำเนิดทิศตะวันออกเฉียงเหนือได้ทั้งราศีลัคนาใช้จุดเดียวกันครับ ตนุราศีกุมตรงนี้นะ อันดับแรก ถ้าบอกว่าราศีกุม ดีมาก ไม่มีเสีย ไม่จริงนะครับ อันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า จะเชื่อก็ได้ แต่ไม่สมควรเชื่อ เพราะว่าอะไร โอเค เขาอาจจะพูดว่าเสาราหูกุมกันเนี่ยมันดีนะครับ แบบว่าไม่มีเสียเลยอ่ะ บางคนก็อวยเนาะ คือผมอยากจะบอกว่ามันไม่จริง ทุกอย่างมันมีแง่ดีแง่เสียไปหมดนั่นแหละ อยู่ที่ว่าสมมติใครทำดีมันก็ต้องได้ดี ใครทำชั่วมันก็ต้องได้ชั่ว ถามว่าทำชั่วแล้วได้ดี มี แต่มันจะยั่งยืนไหมครับ ก็ไม่ ถูกปะ เพราะการที่จะทำอะไรแล้วได้ผลมันจะต้องทำต่อเนื่อง อย่างเช่น คนจะรวยครับ ต้องหาเงินกี่สิบปี ถูกปะ กว่าจะรวยได้อะ มันก็ไม่ได้จะง่าย ไม่ใช่ว่าทำแค่ปีเดียวแล้วก็รวย มันเป็นไปไม่ได้ แต่คนที่จะรวยได้คือทำมาตั้งแต่นุ่น เอ่อ ต้องเริ่มต้นตั้งแต่เรียนรู้เนี่ย ถูกปะครับ ก็คือหมายถึงว่าก่อนที่เราจะทำงานแล้วก็ต้องเรียนก่อน การเรียนรู้นั่นแหละทำให้เราอะเข้าใจในเนื้อหางานพอจบ แล้วค่อยทำงานก็คือการกระทำอย่างจริงเรียกว่าภาคปฏิบัติตอนแรกเรียนทฤษฎีก่อนถูกป่ะครับเรียนให้เข้าใจทุกอย่างแล้วก็มาเป็นภาคปฏิบัติตอนทำงานทำงานต้องทำกี่ปีอะกว่าจะรวยถูกป่ะครับบางคนเนี่ยใช้ชีวิตทั้งชีวิตเลยบางคนขนาดใช้ทั้งชีวิตก็ไม่รวย บางทีมันคำว่ารวยมันไม่ได้อยู่ขึ้นกับว่าการหาตังค์เพียงอย่างเดียวแต่มันอยู่ที่การเก็บตังค์ด้วยครับอย่าลืมนะคนรวยอ่ะมันไม่ได้หมายถึงเงินเดือนสูงนะคนเงินเดือนสูงไม่ได้แปลว่ารวยนะครับแต่ว่ามันหมายถึงการใช้ชีวิตได้อย่างอิสระมากกว่าแต่ถ้าไม่เหลือเก็บ แล้วความมั่นคงอยู่ที่ไหนครับอนาคตไม่มีดังนั้นคนที่ เงินเดือนสูง ห้าหมื่น แสนหนึ่งต่อเดือนเนี่ยแต่ว่าใช้เป็นเบี้ย หรือมีหนี้เยอะก็ต้องจ่ายไปหมดสุดท้ายมันเหลืออะไรครับไม่ได้หมายถึงรวยนะเพราะว่าถ้าไม่มีงานทำตกงาน เงินที่เคยใช้เยอะแยะมันไม่มีให้ใช้แล้วอะแล้วถามว่ายังรวยอีกไหมครับถูกไหมคนรวยคือคนรวยระยะยาวหมายถึงรวยทีหลังลำบากก่อนเพราะว่าคนเราอะต้องเก็บเก็บเก็บมัธยัสถ์อดออมไอ้เสาเนี่ยตัวดีอะตัวที่จะให้เรามั่นคงได้เนี่ยจำไว้นะครับใครเสาเด่นในดวงชะตาเป็นบุคคลที่จะมีความมั่งมีได้ในอนาคตแต่ใครที่ดาวเสาร์ด้อยจะไม่มีจะไม่มีอนาคตนะครับเป็นคนที่ไม่มีคือไม่ไม่ใช่ไม่มีอนาคตพูดผิดเอาใหม่มันจะไม่มีความมั่นคงในอนาคตนะครับเพราะว่าเสาเสาเสียมีด้านดีคือไม่ทุกข์ไม่ร้อนหมายถึงว่าพอเพียง <laughs> พอเพียงคือหมายถึงว่ามีอะไรมากระทบกับฉันฉันก็ร้อนพอเสร็จก็วางได้ก็ก็เฉยๆอะดังนั้นไม่มีบ้านอยู่ ไม่คือมีพอกินแต่ไม่รวยก็อยู่ได้ครับคือดาวเสาร์ด้านเสียมันมันแค่นี้เอง มันไม่เจ็บไม่ปวดอะไรมากมายนะครับคือ โลกใบนี้ทำอะไรฉันไม่ได้นะไอ้พวกเสาด้อยเนี่ย พ่อผมคนหนึ่งนะที่เสาด้อยเสาไม่ดีเสาไม่เด่นนะครับแต่นอกนั้นคือเสาเด่นหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นพี่นะครับ ตัวผมเองเนี่ยจะเสาเด่นหมดเลยพวกเสาเด่นมักจะทุกข์ครับเพราะว่าทุกข์จากการที่อยากจะรวยนี่แหละอยากจะมีนี่แหละอยากจะเป็นนี่แหละคนเสาเด่นเนี่ยมันก็เลยจะต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้มา อ่ามันก็คือต้องทุกข์ร้อนแต่คนเสาเสียคือไม่ทุกข์ร้อนเข้าใจป่ะครับดังนั้นเนี่ย ผมว่าเสาดีดีกว่าเพราะว่ามันจะได้คือหมายถึงว่าเราทำอะไรมาจนถึงอนาคตมันยังเหลือไงดีกว่าคนเสาเสียโอเคไม่ทุกข์ไม่ร้อนก็ดี มันมันดีในปัจจุบันเพราะมันไม่ทุกข์ไม่ร้อนแต่อนาคตจะมีอะไรในเมื่อมันไม่ทุกข์ไม่ร้อนถูกป่ะครับในเมื่อไม่หาเก็บไม่หามีมันก็ไม่มีไงอนาคตก็นั่นแหละครับดังนั้นเนี่ยมันก็เลยข้อเสียแต่โชคดีที่พ่อผมเนี่ย แต่งงานกับแม่ที่แม่มีมรดกมีทรัพย์สินดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้แต่แต่พ่อไม่ได้หมายถึงว่ามาเกาะแม่นะแต่หมายถึงว่าพ่ออ่ะมีวิชาความรู้มาก่อนก็เลยเอาทุนของแม่ที่มีเนี่ย ไปทำแล้วก็ทำให้เปิดผลงอกเงยขึ้นมาอีกนะครับก็เลยพูดกันว่าพ่อใช้ความสามารถแม่ใช้ทรัพย์สินนะครับแต่แม่ก็ต้องเป็นคนทำเหมือนกันก็ก็เอาเป็นว่าทรัพย์สินของแม่ก็เลยสุดท้ายก็พอกทวีขึ้นมานะครับก็เลยนี่แหละก็ช่วยกันหาช่วยกันเก็บก็เลยทำให้มี ก็นั่นแหละก็เป็นลักษณะนี้อันนี้คือโชคดีที่เขาได้คู่ที่เติมเต็มหมายถึงว่าเขาได้เสาด้อยใช่ไหมแต่ได้คู่เสาเด่นไงเออนั่นแหละ ก็เลยทำให้มันมั่งมีได้อะไรแบบนี้นะครับมันยืนได้ แบบ มีทรัพย์สินสมบัติแต่ไม่เป็นหนี้อย่างเงี้ยเออก็โอเคก็ถือว่ามีแต่ไม่ได้มีมากแต่หมายถึงว่าอย่างน้อยก็ไม่มีหนี้เออไม่ต้องไม่ต้องมีรายจ่าย ก็ก็ถือว่าดีนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ย ก็นี่แหละคืออีกรูปแบบหนึ่งที่ผมจะชี้ให้เห็นว่าการที่เราไม่มีไม่ได้แปลว่าเราจะไม่มีทั้งชาติแต่เราต้องพยายามทำเหตุให้เกิดผลเหตุคือเราสามารถไปแต่งกับคนที่มีมั่งมีได้แต่การที่ ที่ไปแต่งงานอะไรแบบนี้หรืออะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้อง อย่างหนึ่งเนาะผมอยากจะให้ขึ้นอยู่กับคนที่เรารักจริงๆด้วยแล้วก็ต้องช่วยกันหาทำมาหากินในเมื่อเราไม่มี ทรัพย์สิน เราก็ต้องใช้วิชา ความรู้ เข้าแลกนะครับความขยันเข้าแลกนะไม่ใช่ว่าเราไปแต่งกับคนที่มีแล้วเราก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือ สบายไปก็ให้เขาทำของเขาแล้วเราก็เตรียมรับอย่างเดียวอันนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ ควรจะ พัฒนาตัวเองในเมื่อเราไม่ได้สิ่งเราไม่มีสิ่งหนึ่งคือคนเราเลือกเกิดไม่ได้คือดวงชะตาเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้หมายความว่าในเมื่อเราไม่มีสมบัติไม่มีความมั่งมีอะไรแต่เรามีความรู้เรามีความสามารถ เรามีความขยันเราก็ใช้ตรงนี้แหละ เป็นจุดเด่นของเราแทนเนาะสำหรับคนที่มั่งมีแล้วก็ถือว่ามีความมั่นคงในระดับหนึ่งก็คือหมายถึงความที่เขามีมาแต่เกิดอันนี้ก็คือเป็นข้อดีของเขานะครับก็เอามาแมทกันเหมือนพ่อกับแม่ผมเนี่ยก็ก็ถือว่าดีแล้วก็สุดท้ายก็ออกมาแบบมีความเจริญงอกงามนะครับก็ถือว่าโอเคก็เป็นลักษณะนี้ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องทำในรูปแบบนี้คือถูกต้องนะครับไม่ได้หมายถึงเป็นการเกาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยคือจะบอกว่าถ้าไม่มีพ่อก็ไม่ได้หากินในทุกวันนี้อะไรเงี้ยมันก็คือข้อดีของแต่ละคนทั้งสองคนซึ่งมาแมทกันแล้วมันดีมากลักษณะนี้ไม่ได้มาอวยพ่อแม่ให้ฟังนะครับแต่หมายถึงว่าเราดู เขาเรียกว่าเหมือนกับ case study อ่ะอืมก็คือตัวอย่างที่ดีที่มันทำแล้วเห็นผลแล้วมันได้แก้ได้จริงอ่าอันนี้คือลักษณะนี้ไม่ได้มามาขิงพ่อแม่ให้ฟังนะครับแต่หมายความว่าเออเขาเข้าเหตุการณ์นี้พอดีนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อที่ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยมาจากเรือนกระดุมพระกับลาภะกระดุมพระคือเงินลาภะคือโชคลาภไปอยู่ในเรือนปุตตะคือการลงทุนกระดุมพระปุตตะคือเอาเงินไปลงทุนแล้วจะสะท้อนมาที่ลาภผลคือได้ดังนั้นคนราศีกุมลัคนากุมโชคดีมากหนึ่งปีตั้งแต่วันที่ สิบสามพฤษภาคมหกแปดเนี่ยนับไปถึงกลางปีหน้าอันนี้จะมีเกณฑ์การได้โชคได้ลาภจากการลงทุนจากเอ่อคือหมายถึงว่ามัน มันมีสิ่งที่ที่ดีเข้ามาเรื่องการเงิน เขากระดุมพระปุตตะคือสมหวังเรื่องการเงิน มีรายได้มี โชคลาภการด้านการเงินเข้ามาเป็นช่องทางใหม่ๆ ปุตตะใหม่ๆนะครับการลงทุนความเสี่ยงนะครับจะเล่นหวยเลยเบอร์ก็ได้จะเล่น คริปโตจะเล่นหุ้นเล่นอะไรก็ได้แต่ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับความสามารถนะครับพระดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนปุตตะหมายถึงการเรียนรู้นะครับปุตตะคือการเรียนการศึกษาแต่เป็นขั้นเบสิกพื้นฐานนะครับ แต่ว่าดาวพฤหัสบดีหมายถึงความรู้นะครับถ้าอยู่ในเรือนปุตตะก็หมายถึงการเรียนรู้ดังนั้นเนี่ยกรุณาเรียนรู้ไว้บ้างไม่ใช่ว่า ฉันไม่รู้อะไรเลยแต่ฉันอยากรวยเฉยๆมัน มันไม่มีมันไม่มีสมการนี้คำว่าไม่มีความรู้แต่จะรวยมันไม่มีครับมันมีแต่คนโชคดีดวงดีแต่ไม่มีความรู้อันนี้รวยได้นะครับเพราะว่าคนโชคดีเป็นคนที่ยกเว้น ให้ในสิ่งที่ เหมือนกับเขาทำบุญดีชาติที่แล้วมาครับเออเขาก็เลยได้อานิสงส์ที่แบบทำอะไรก็ ก็ฟลุกอ่ะเอออะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นคนโชคดีคนโชคดีที่สุดคือคนที่ดวงดีนะครับแต่ไม่ได้หมายถึงคือคุณรู้ไหมว่าขนาดคนเก่งอ่ะยังแพ้คนเฮงเลยคนเฮงคือคนที่โชคดีเพราะว่าไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องขนขวายอะไรแต่มันก็มีเองอันนี้คือคนโชคดีแต่มันก็ไม่มีความภาคภูมิใจนะครับแต่ว่าคนที่มีความสามารถก็ได้กอดไว้แต่ความภาคภูมิใจนั่นนะครับเพราะว่าต้องรอโอกาสรอจังหวะรอคนสนับสนุนไม่มีคนสนับสนุนก็ไม่ได้เกิดต่อให้มีความสามารถก็เหอะเอ่อคุณคุณลองดูนะครับ ใน ชีวิตของคนเราหมายถึงต้องดูคนอื่นด้วย เราสังเกตดูได้เลยบางคนเนี่ยร้องเพลงเพราะมาก บางคนกรรมการถามว่าไปอยู่ที่ไหนมาเพิ่งมาสมัคร บางทีเขาไม่มีโอกาสบางทีเขาไม่รู้ว่ามันจะแมทกับตัวเขาไหมในโอกาสครั้งนั้นอะไรแบบนี้ครับทุกอย่างมันคือเราเห็นแล้วอ่ะเขาเขาเรียกว่ามีปรากฏให้เราเห็นได้บางคนเนี่ยรูปไม่งามแต่เสียงเพราะอย่างเงี้ยอย่างอายกยกยกตัวอย่างนะ แก้ววิชานีก็คือ แต่ก่อนน่ะแต่ก่อนก่อนที่จะเข้าวงการน่ะ ใครได้ดูตอนเดอะสตาร์จะรู้เลยว่าโอ้โหเขาก็คือแบบคนหนึ่งที่มีเสียงดีมากแต่รูปร่างเขาไม่ได้ดีดังนั้นเนี่ยแต่พอเข้ามาในวงการบันเทิงเขาดีดูดีขึ้นมากนะครับคือหมายถึงว่าเอ่อรูปร่างหน้าตาเขาดูดีขึ้น แล้วก็ เอ่อเสียงเขาก็ยังดีเหมือนเดิมอันนี้ก็คือเป็นพรสวรรค์ของเขาที่สามารถ แต่ว่าก็ต้องรอโอกาสรอจังหวะเห็นไหมครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆคือไปผิดรายการบางทีอ่ะต่อให้ร้องดี ก็ยังไม่เข้ารอบก็มีเพราะมีเพราะคนไม่ได้โหวตให้แต่คนโชคดีอะครับหน้าตาก็งั้นๆแต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะเสียงก็ไม่ได้ดีแต่บางทีได้ที่หนึ่งก็มีนะครับเพราะว่าคนโหวตอะไรเงี้ยมัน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 เป็นทาเลนต์ของแต่ละคนดังนั้นเนี่ยก็อยากให้รู้ไว้ว่าคนเก่งแพ้คนเฮง คน เก่งอ่ะต้องรอโอกาสต้องรอจังหวะต้องรอผู้อุปถัมภ์ถ้าไม่มีพวกสามอย่างนี้เกิดขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งไม่มีวันสำเร็จนะครับเพราะมีโอกาสอยู่ที่ตัวแต่ไม่รู้จะแสดงให้ใคร ไม่มีใครเห็นก็เหมือนเพชรในตม แต่เมื่อใดก็ตามที่คนไปเห็นเพชรในตมเขาก็หยิบจับมาล้างน้ำสุดท้ายก็เอาไปโชว์ ในในตู้มันก็ค่อยๆมีราคามีค่าขึ้นมาเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยก็เหมือนอย่างนั้นนะอืมทีนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยออกจากราศีมิถุนวันที่สองตุลาคมหกแปดเข้าสู่ราศีกรกฎภพอริ อริเนี่ยหมายถึงอุปสรรคปัญหาความยุ่งยากความวุ่นวายหมายถึงหนี้สินโรคภัยไข้เจ็บคดีความนะครับดังนั้นต้องระวังสิ่งเหล่านี้แต่ผมบอกเลยนะว่าดาวพฤหัสบดีในตำแหน่งนี้ถือว่าอ่อนไม่แรงมากถือว่ายังไม่ได้เสียมากคนที่เสียมีอยู่สามราศีคืออริมรณะวินาศแต่คนราศีกุมได้อริคือโชคดีที่สุดในสามราศีที่โชคร้ายเข้าใจป่ะครับหมายความว่าในความโชคร้ายของเราอะแต่เรายังไม่ได้ที่บวยเข้าใจป่ะเราเราได้ลองอันดับสามบวยนะครับแต่ก็คือถือว่าอริเนี่ยยังไม่สามารถทำอะไรพระหัสบดีได้หรอกนะครับเพราะว่าดาวคุณรู้ไหมว่าผมเคยได้ดาวพฤหัสบดีในเรือนอริเนี่ยกับดีนะครับไม่ได้เสียเออสำหรับผมไม่ถือว่าไม่ได้แต่มันอาจจะเป็นปีแล้วแต่ปีนะเพราะว่าดาวพฤหัสบดีจะมาครบรอบในรอบสิบสองปีสิบสองปีที่แล้วก็มีสิบสองปีหน้าก็มีแล้วก็มามาสิบสองปีนี้ดังนั้นเนี่ย เอ่อให้รู้ไว้ว่า เมื่อถึงปีมะเมียมะแม่นะครับจะเป็นปีที่เราจะได้ดาวพฤหัสบดีเป็นอรินะครับก็หมายความว่าคนราศีกุมลัคนากุมต้องระมัดระวังเรื่องของการเงินและก็โชคลาภอาจจะนำความเดือดร้อนมาสู่กระดุมพระอริคือหนี้สิน แต่คนจะมีหนี้สินแต่มีลาภแปลว่าคุณกำลังจะมีหนี้แต่คุณจะได้พอกพูนอะไรบางอย่างเช่นคุณอาจจะซื้อบ้าน คือคือต้องทำให้ถูกทางนะการที่จะเป็นหนี้ไม่ใช่หมายถึงว่า เราไปกู้มาซื้อเอ่อของแบรนด์เนมอันนี้ไม่ไม่เหมาะไม่จริงไม่ดีนะครับมันไม่เกิดประโยชน์นะครับแต่ถ้าบอกว่าเป็นหนี้คือคือถ้าจะซื้อไม่เป็นไรแต่ควรซื้อแบบไม่เป็นหนี้เข้าใจไหมครับคุณจะซื้อของแบรนด์เนมมันไม่ผิดอะไรเพราะคุณหาเงินมาได้มันเป็นเงินของคุณคุณอยากซื้อซื้อเลยแต่คุณต้องรู้จากว่ามันไม่ใช่หนี้นะถ้าคือของแบรนด์เนมซื้อได้แต่ต้องไม่เป็นหนี้แต่ถ้าจะเป็นหนี้ควรเป็นหนี้ที่มัน เอ่อมีประโยชน์เช่นซื้อบ้านซื้อรถแต่รถไม่ใช่ซื้อรถหรูแต่ซื้อรถที่แบบเอาไว้ใช้งานจริงๆเอาไว้รับส่งเราไปทำงานอันเนี้ยดี เพราะว่ามันก็คือได้ใช้งานถูกไหมครับเพราะถ้าเราไม่มีรถเราก็ต้องนั่งรถเมล์โหนรถเมล์ขึ้นรถไฟฟ้ามันวุ่นวายแต่ว่าถ้าเรามีรถโอเคมันดีอันเนี้ยก็สามารถได้หรือบ้านเนี้ยมันคือความมั่นคงของคนเรามันก็ต้องมีถ้ามันไม่มีมันก็รู้สึกว่ามันไม่มีมั่นคงอะไรเลยในชีวิตนี้อ่ะก็ถือว่ามีก็ไม่มีปัญหาเนี่ยคือเขาเรียกว่าหนี้เกิดลาภเกิดผลได้แต่หนี้ที่ไปพวกแบรนด์เนมพวกของที่มันได้ดั่งใจอะไรเงี้ยมันมันไม่ควร เราจะซื้อเอาไว้เก็บเงินก่อนค่อยซื้อดีกว่านะครับเอาแบบไม่เป็นหนี้ค่อยซื้ออันนี้ไม่ไม่ไม่เป็นไรไอ้แนะนำเนาะแต่ใครอยากเป็นหนี้ไปซื้ออันแล้วแต่ครับเพราะว่าเราได้แค่มีหน้าที่เตือนนะครับแต่จะทำหรือไม่ทำเป็นเรื่องของคุณแต่ต้องรับกรรมนะครับจำไว้นะเลือกเองรับกรรมเองนะครับ ถ้าในเมื่อไปกู้มาซื้อของแบรนด์เนมก็ต้องรับผลให้ได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นนะครับตามจริงคุณทำได้ทุกคนมีสิทธิ์นะครับเพราะเงินเป็นของคุณคุณเป็นคนเซ็นหนี้นั้นคุณต้องรับผิดชอบหนี้นั้นเองดังนั้นเนี่ยคุณจะซื้อจะใช้แล้วแต่เลยครับแต่ผมแค่แนะนำว่าอย่าดีกว่านะครับ ทีนี้สุดท้ายนี้นะครับดาวพฤหัสบดีมาจากเรือนลาภะไปอริก็คือได้โชคลาภเกี่ยวกับ หนี้สินก็คือขอกู้มันมักจะได้แล้วก็การเงินเนาะขอกู้ยืมเนี่ยได้นะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นอุดเลยนะเป็นอุดกับมหาอุดเนี่ยมันหมายความว่า มันมันอาจจะมีเครดิตที่ดีอะไรแบบเนี้ยดาวพฤหัสบดีนี่หมายถึงธนาคารนะครับขอกู้ธนาคารผ่านอย่างเงี้ยผ่านง่ายแต่ก็เป็นหนี้ง่ายเหมือนกันนะเออก็ต้องมาระวังหนี้เป็นสิ่งที่ทั้งดีและเสียเป็นดาบสองคมหนี้ที่ก่อเกิดผลประโยชน์คือหมายถึงว่าเอาไปกู้ซื้อบ้านเราได้บ้านมาอยู่ก่อนแต่เราผ่อนจ่ายทีหลังอันนี้ก็ดีหมายความว่า ก็ดีกว่าเราต้องเก็บเงินไปทั้งชีวิตแล้วกว่าเราจะได้บ้านเราก็เสียเวลาเราต้องไป ลำบากระหกระเหินตั้งเยอะตั้งแยะถูกป่ะครับแต่เรามีบ้านอยู่แต่เราเป็นหนี้โอเคก็พยายามแต่ก็ต้องใช้หนี้นะทุกคนต้องพยายามใช้หนี้อย่าหนีหนี้อย่าเบี้ยวหนี้อย่าเอาเงินไปใช้สุ่มสี่สุ่มห้ามีหนี้เราต้องรีบใช้อันนี้คือหนี้ที่ถูกต้องเขาเรียกว่าอย่าเป็นเขาเรียกหนี้กงกรรมกงเกวียนเนี่ยหรือหนี้เขาเรียกอะไรนะ หนี้ซ้ำหนี้ซ้อนเนี่ยบางคนเอาหนี้โปะหนี้หนี้โปะหนี้หนี้โปะหนี้คือแบบ โปะมันรอบตัวครับคืออันนี้เป็นหนี้วงจรอุบาทเออเรียกว่าวงจรอุบาทดังนั้นเนี่ยเราให้เกิดหนี้ให้มันก่อเกิดหมุนเวียนอย่าเป็นหนี้ที่ เป็นวงจรอุบาทเด็ดขาดเพราะถ้าคุณเริ่มเข้าไปในวงจรอุบาทเมื่อไหร่คุณจะไม่มีวันออกมาจากวงจรนั้นได้เลยครับชีวิตนี้คือแบบ เป็นหนี้ตลอดกาลและดีไม่ดีเป็นลูกชั่วลูกชั่วหลานอีกนะฮะดังนั้นเนี่ยการเป็นหนี้ไม่ผิดแต่การเริ่มต้นเป็นหนี้คุณต้องตระหนักให้มากเพราะการเป็นหนี้น่ากลัวกว่าที่เราคิดแต่ก็ไม่ได้แปลว่าหนี้จะไม่เกิดประโยชน์อะไรถ้าเราใช้ให้ถูกต้องเป็นดาบสองคมถ้าเราใช้ถูกคมมันก็ได้ประโยชน์แต่ถ้าใช้ผิดคมหรือใช้ไม่ถูกใช้ไม่เป็นมันก็อาจจะเป็นหอกเป็นดาบมาทิ่มแทงเราเองก็เป็นไปได้ดังนั้นมันอยู่ที่ตัวเราครับว่าจะใช้มันได้ถูกทิศถูกทางหรือไม่หนี้สินเป็นสิ่งที่ต้องระวังแต่ไม่ใช่อันตรายซะเสมอไปนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ